ตอนนี้ผมอยู่ในตัวอำเภอตรงในส่วนของตลาดนะฮะ อำเภอสวรรคโลกนะฮะ จังหวัดสุโขทัยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว street art ครับ ถนน ที่ว่ามี ภาพวาดนะฮะ อยู่ตรงข้างๆตึกอะไรเงี้ยของ สวรรคโลกครับ ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของตลาดอำเภอสวรรคโลกนะฮะ จังหวัดสุโขทัยครับ เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ มี ตึกไม้เก่าเป็นเอกลักษณ์สวยงามครับ เนี่ยฮะจะเห็นได้จากซ้ายขวานะฮะ จะเป็นห้องตึกไม้สมัยก่อนครับ มีกลิ่นอายของความเป็นสมัยก่อนเยอะครับ ก็ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปจะพาไป ถนน street art นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนน street art สวรรคโลกแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อยู่ตรงใจกลางเมืองเลยนะฮะ ในตลาดสวรรคโลกนะฮะ ก็มีลักษณะสวยงามครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมบนถนนนะฮะ ตรงนี้ก็ สวยงามเลยครับตรงนี้ แหม ศิลปะ อาร์ตน่าดูครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับ มาถ่ายรูปได้เลยครับตรงนี้ จุด signature เลยครับ แต่เดี๋ยวมี signature กว่านี้ครับ ไปชมกันครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับนี่ นี่สวยงามครับ ลายดอกไม้ครับ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะที่ signature มาก แล้วก็ตรงนี้มีร้านกาแฟนะ ในตำนานไฮ้กาแฟนะ ตรงนี้นะ นี่ครับ จุด signature เลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณป้าคนนี้คือใครนะ ในประวัตินะฮะ ตรงนี้ไปก็เป็นทางเข้าในส่วนของตลาดแล้วนะ ตรงทางด้านนี้ไปนะ เดี๋ยวเราไป ชิมกาแฟกันต่อเลย อ๋อเรียบร้อยแล้วครับพี่ ครับ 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 ครับพี่ครับผม เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ
ถ่ายรูปไปให้เขา
ถ่ายแล้วป่ะอ๋อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีถุงแบบนี้ให้ด้วย นี่แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับ นี่
พิมพ์ที่ขาพิมพ์เขียนแกะ
ลองชิมหน่อยครับว่าชาเย็นร้านไฮกาแฟจะอร่อยขนาดไหนครับ นี่นะ
ร้านโบราณแท้ๆเลย
เป็นร้านโบราณสูตรโบราณแท้ๆเลยนะครับร้านนี้
นี่รุ่นลูกแล้ว
ถุงละสิบห้าบาทเองครับเนี่ยโหถูกมากเลยครับ แต่เมื่อก่อนที่ผมเคยมาซื้อเนี่ยรู้สึกว่าจะสิบสองบาทนะตอนนี้ขึ้นมานิดนึงครับเป็นสิบห้าบาทครับ อืม อร่อยมากเลยครับ ชื่นใจมากเลยครับหน้าร้อนช่วงนี้เป็นหน้าร้อนด้วยนะครับ
หวานมัน
หวานมันกลมกล่อมพอดีเลยครับราคาไม่แพงด้วย เหมาะกับแม่ช่วงมีนาเมษามากเลยนะป้าเนาะ
อืม
แม่กำลังแบบร้อนเลยช่วงนี้ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ